เนื้อหานี้ใครที่อยากได้เกรดสี่เคมี จะต้องเข้าใจเรื่องความดันย่อย ความดันย่อยคือการผสมแก๊สมากกว่าสองชนิดเข้าด้วยกัน โดยการเอา A และ B ยกตัวอย่าง เอา A กับ B เอามาผสมกัน โดยในรูปนี้ครูเอา A ห้าโมล B สองโมล ในระบบนี้เปิดให้มันผสมกันและมีความดันรวมคือ หนึ่งจุดห้า โจทย์ต้องการอยากจะแยกว่า หนึ่งจุดห้า ของตัวความดันรวมนี้จะถูกแบ่งไปให้ A กี่ เอ ที เอ็ม จะถูกแบ่งไปให้ B กี่ เอ ที เอ็ม วิธีการเราจะเอาความดันรวมส่วนด้วยความดัน A เท่ากับ N รวมส่วนด้วย เอ็น เอ N รวมตัวนี้คือโมล เอ็น เอ ตัวนี้ก็คือโมลของ A พี ที ตัวนี้คือ หนึ่งจุดห้า และ พี เอ ของเราคือ